สวัสดีครับ ผมร้านศักดาฮอบบี้นะครับ วันนี้มาทำคลิปวิธีการใช้งาน pkgi ของเครื่อง psp นะครับ อ่าตอนนี้นะครับเครื่อง psp เราสามารถโหลด pkgi โดยการลงแอปนะครับ การลงแอปง่ายมากเลยนะครับ ลองเข้าไปดู search ใน Google นะครับ หรือว่าใน YouTube เลยนะครับ มีทั้งของคนไทยของคนต่างประเทศทำนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อเน็ตก่อนนะครับ โดยการที่เข้าไปที่ setting แล้วมาที่ Network นะครับ เชื่อมต่อโดยการใช้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ควรที่จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ระบบเก่ายิ่งดีนะครับ เพราะว่าเครื่อง psp เรานะครับ เป็นเครื่องที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ต้องใช้ระบบที่ที่อยู่ในยุคมันนะครับ ใน สองจุดสี่ นะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตัวแอป pkgi นะครับ เครื่องต้องแปลงก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับของผมแปลงเป็น หกจุดหกหนึ่ง นะครับ ตัว ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ เพื่อที่จะ ปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเครื่องบอร์ดสวรรค์หรืออะไรนะครับ เหมือนที่เมื่อก่อนที่เขาเรียกกันนะครับ จะไม่เกี่ยวเลยนะครับ ซี เอฟ แบบ ใช้งานได้แบบ ได้ทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยครับการแปลงนะครับ การลงอะไรยังไง ก็สามารถสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ แต่ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็รับทำทางออนไลน์หรืออะไรก็ค่อยติดต่อสอบถามมาก็ได้นะครับ ทีนี้พอเรานั้นเสร็จนะครับ ตอนเชื่อมต่อเน็ตเสร็จนะครับ ให้เราเปิด เปิด Wi-Fi ด้วยนะครับ ดับเบิลยู แลน ตัวนี้นะฮะ เราเราจะเห็นไฟที่สัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ ตอนที่เราเข้าเน็ตนะครับ เราก็เข้าแอป pkgi นะครับ ที่อยู่ในแอปเกมนะครับ ข้อดีของ pkgi นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกเกมดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียตรงนี้บอกตรงนะครับ ว่ามันมันจะช้านิดนึงนะครับ จะช้าแล้วก็บางทีเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีปัญหามั่งอะไรเงี้ยครับ เป็นปกติแต่ว่าแลกมาด้วยความสะดวกสบายนะครับ เราก็เข้า Wi-Fi ที่เราเซตไว้ตอนที่เราเข้าไปเซตนะครับ เซตตั้งค่า Wi-Fi ครั้งแรกนะครับ psp มันจะถามทุกครั้งนะครับ การเข้า Wi-Fi นะครับ ไม่ว่าจะเข้าอะไรเกี่ยวกับเน็ตนะครับ มันจะถามให้เราเลือกนะครับนะครับ มันก็จะมีเกมโผล่ออกมานะครับ เราก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมีคำสั่งกดสามเหลี่ยมนะฮะ มันก็จะมีให้เรา search นะครับ โดยหาชื่อเกมนะครับ หาชื่อเกมนะครับ เลือกอในรายละเอียดตรงนี้นะครับ เลือกโซนเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูขนาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ นี่นะครับ พวกภาษาพวกโซนนี่นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ อะไรเงี้ยครับผม นะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับ เราเจอเกมที่เราต้องการนะครับ ข้างล่างก็จะมีคำสั่งนะครับ กด O นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะออกมาหน้าแรกนะครับ การใช้งานมีอยู่แค่นี้เองครับผมง่ายมากเลยนะครับ ติดขัดตรงไหนหรือว่าสนใจการใช้งานการลงการแปลงการซ่อมอะไรเงี้ยครับ ติดต่อทักไลน์ทักเข้ามาได้เลยนะครับแต่ผมให้เบอร์ติดต่ออะไรไว้นะครับผมรบกวนกดติดตามถูกใจ Subscribe ไว้นะครับ มีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับผม ขอบคุณมากครับ